สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งก็จะต้มข่าไก่นะคะทุกคนจ๋ามาดูเมนู ต้มข่าไก่นะคะ เขาก็จะไม่ต้มเหมือนเรานะคะทุกคนจ๋า หนึ่งก็ไก่เข้าไปคั่วเนาะ คั่วให้สุกให้หอม อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของเขานะคะทุกคนนี่น้ำซุปเนาะน้ำซุปเข้าไปในต้มในข่าไก่แล้วก็นี่ก็ข้าวโพดกระป๋อง หน่อไม้กระป๋องอันนี้ก็คือเห็ดนะคะทุกคน นี่ก็เป็นเห็ดนะจ๊ะ ต้มข่าไก่ฝรั่งเนาะจะไม่เหมือนคนไทยทำนะคะทุกคนจ๋า ทำทีละขั้นตอนนะคะทุกคนเดี๋ยว ดูตอนต่อไปนะคะ
Nu jag här steka kyckling, guy. And then jag tar här, here, here, little here. Så. Can buy in Sweden. Here, and het, here. So, here, and bamboo.
หน่อไม้นะคะ เห็ดแล้วก็หน่อไม้แบมบู
Bamboo. Bamboo, yeah. Yeah, something like that. And here, corn,
คอนข้าวโพดนะคะทุกคน
maize. Yeah.
ข้าวโพดนะจ๊ะ
A little more. So. And here, Thai, lemongrass.
ข่า
Yeah.
ตะไคร้
Stay long time.
หยอ วันนี้นางก็อยากจะต้มข่าไก่นะคะต้มข่าไก่ฝรั่งนะคะทุกคนจ๋า หอม
Hum, hum.
<laughs>
And put in more here.
แล้วก็น้ำซุปของต้มข่าไก่นะคะทุกคนของประเทศสวีเดนเนาะ
Now cooking here slowly, slowly, and then tomato and peanut, jordnötter, tomato.
โอเค ตอนนี้ก็จะ เคี่ยวไปสักหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ประมาณ20นาทีนะคะทุกคน ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวนางก็จะเอา มะเขือเทศ แล้วก็ถั่วลิสงใส่ไปด้วย โอเค
Mm. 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 Mm.
ตอนนี้นางก็เอา ถั่วลิสงกับ มะเขือเทศลงไปนะคะทุกคนจ๋า
Beautiful.
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเดือดนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋า มากินข้าวต้มข่าไก่กับป้านุชนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ฝรั่งก็นั่งกินแล้ว หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า สวยงามนะคะทุกคน ฝรั่งทำต้มข่าไก่นะคะ 1ใส่ถั่ว 2มะเขือเทศ3อะไร เห็ด 4ข้าวโพดนะคะ ใส่ทุกอย่างเลย แล้วแต่นางจะชอบนางก็ใส่ไปทั่วเนาะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ป้านุชกับฝรั่งด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ